ครับ โอ้โห วันนี้พระรามเก้านะออฟฟิศนะครับคึกคักนะฮะคึกคักไหมครับ คึกคักไหมครับ โอ้โหคึกคักนะครับนะครับ วันนี้ทุกท่านไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Product Training นะครับนะทางพระรามเก้านะเราได้เรียนเชิญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะครับ ท่านเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของยาสมุนไพรจีนนะครับ ถือว่าอันดับแบบคือไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ท่านเองเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่ง นะครับมหาลัยนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของแพทย์จีนนะครับเขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย นะเชี่ยวชาญเลยนะครับแม้ชีพจรได้เลยครับเฮียแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฝังเข็ม เกี่ยวกับเรื่องของตัวยาสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับคุณหมอบอกว่าที่นี่เนี่ยเข้ายากออกยาก นะครับนะกว่าจะเข้าได้เนี่ยคัดกันน่าดูเลยครับนะทั่วโลกนี้มีแค่ไม่กี่คนนะเข้าไปแล้วปุ๊บซ้ำชั้นกันใหญ่เลย กว่าจะจบออกมายากมากนะครับรุ่นคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าเกือบ100 คน แล้วก็จบออกมาเนี่ยแค่ 12 คนเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนเดียวของประเทศไทยครับตอนนี้ที่จบจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งสุดยอดไหมครับ สุดยอดตบมือให้หน่อยครับนะครับนะท่านเองนะครับมีความรู้ความสามารถอย่างมากนะครับ ประวัติเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณหมอเองนะครับว่าประวัติของท่านเป็นยังไงนะนี่ครับมหาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งนะครับนะคุณหมอเองเนี่ยจบมานะจากที่มหาลัยนี้ครับถือว่าเป็นสุดยอดครับแล้ววันนี้พระรามเก้าเราโชคดีอย่างยิ่งนะครับคุณหมอพอเห็นตำรับของยาเราทั้ง 3 ตัวเนี่ยบอกว่าอันนี้สุดยอดเลยนะครับวันนี้ท่านจะเห็นเลยว่าทำไมท่านกินแล้วดีเหลือเกินนะครับใครทานยาจีนเราแล้วบ้างครับห้องนี้ ดีไหมครับ ดีไหมครับ ดีนะครับนะกินแล้วร่างกายแข็งแรงไหมครับ แข็งแรงไหมครับ แข็งไหมครับ แรงไหมครับ แรง นะครับนะแล้วที่สำคัญคือกินแล้วเนี่ยเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไหมครับ เป็นนะใครที่ทานต่อเนื่องแล้วรู้สึกเพื่อนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูสดใสจังเลยขอมือหน่อยครับ ว้าวตบมือให้หน่อยครับ นี่แหละเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะ นะครับนะนี่คือตำรับของเรานะครับนะเดี๋ยววันนี้คุณหมอมาเฉลยความจริงทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่คือประวัติของคุณหมอออมนะครับนะฮะก็ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ เดี๋ยวเราขอเชิญให้ท่านเนี่ยได้รู้จักกับทางคุณหมอดีกว่า อยากพบไหมครับ คุณหมอน่ารักไหมครับ <laughs> น่ารักนะครับนะอยากเจอตัวจริงไหมครับ อยากเจอนะครับนะถ้าอยากเจอตอนนี้คุณหมอก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณหมอแพทย์หญิงธนินทร์อนันต์สรลักษณ์หรือคุณหมอออมครับ นะครับ ตบมือไม่ดังคุณหมอไม่ขึ้นนะครับ
Will never be the same. I'm glad you came.
ขอตบมือดังๆ หน่อยครับ
I'm glad you came.
มาแล้วครับคุณหมอออมขอเสียงตบมือให้คุณหมอออมหน่อยครับ เดี๋ยวเชิญคุณหมอครับ
I'm glad you came.
เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตประกบคุณหมอนะครับให้อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับหลายๆคนอิจฉาอาจารย์เสริมวิทย์นะครับไม่เป็นไรนะครับนะก็วันนี้สวัสดีคุณหมอออมครับครับผมนะฮะตบมือให้คุณหมอออมอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คึกคักเลยนะครับคุณหมอ
ค่ะ
คึกคักมากนะครับนะก็เมื่อกี้เนี่ยได้เกริ่นประวัติของคุณหมอแล้วนะครับว่าจบจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งนะครับนะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยได้เล่าประวัติของคุณหมอนิดๆครับนะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นว่าที่นี่ยากมากเลยคุณหมอเป็นยังไงฮะ
ที่ปักกิ่งนะคะจะเข้าเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยอันดับหนึ่ง ของเมืองจีนทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้เวลาเข้าก็คือจะมีการสอบ train
อืม
ภาษา
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะเป็นภาษาก่อนขั้นหนึ่งต้องให้ได้ขั้นหก
ขั้น6
ซึ่งเมือง
คล้ายเหมือนกับถ้าสมมุติว่าเราไปสอบ
เป็น
ทั่วๆไปของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับสอบ TOEFL อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
TOEFL IELTS เขาจะ require ถึงขั้น6แต่ว่าเมืองอื่นเนี่ยอาจจะเป็นขั้น3ก็เข้าได้
อืม ขั้น 3 ก็เข้าได้แล้ว
ค่ะ
ขั้น6นี้แสดงว่าคือฝันนี้ก็ต้องเป็นภาษาจีนใช่ไหมคุณหมอ <laughs> นะครับคือแบบภาษาจีนกลางนี่ต้องคล่องมาก
เล็กน้อย ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็เข้าไปเนี่ยก็คือเขาดูภาษาเราก่อนถ้าเราเป็นนักเรียนต่างชาติเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปก็ต้องไปสอบ
ม ครับ
ก็สอบแพทย์เขาอีกทีหนึ่ง
สอบแพทย์อีกทีหนึ่ง
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นมณฑลอื่นก็อาจจะภาษาได้ก็เข้าได้เลย
อ๋อครับแต่นี่คือภาษาต้องผ่านขั้น6แล้วต้องเหมือนกับว่าต้องสอบแพทย์อีกทีหนึ่ง
นะคะ ใช่ค่ะ
ยากไหมครับคุณหมอ
ยากมาก <laughs> แต่ตอนจบยากกว่า
ยากมากนะครับ <laughs> นะครับ ตอนจบยากกว่านะครับ
ค่ะ
นะรุ่นคุณหมอนี้เห็นว่าประมาณกี่ท่านนะ
นักเรียนเนี่ย70คน
70คนในรุ่นนั้น
บัณฑิต แต่จบมาบัณฑิตเนี่ยมีอยู่13คนที่จบตามรุ่นนอกนั้นก็คือจะลดหลั่นก็คืออาจจะมีซ้ำชั้น
13คนเหรอครับ อื
แล้วก็ลาออกกลางคันนะคะก็มี
ม โอ้โห 13คนนี้หนึ่งในนั้นคือคุณหมอออม
ใช่ค่ะ
โอ้ตบมือคุณหมอหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคุณหมอเก่งมากเลยนะครับนะแล้วก็ปัจจุบันคุณหมอก็กลับมาเมืองไทยนะเราโชคดีนะครับนะคุณหมอได้ไปเรียน รู้นะด้านศาสตร์แพทย์แผนจีนที่อันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็กลับมาเมืองไทยด้วยนะครับนะตอนนี้คุณหมอไม่ทราบว่ามีปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างครับ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สมิติเวชสุขุมวิทนะคะตรงนี้เองนะคะ
อ๋อโรงพยาบาลสมิติเวช
ค่ะแล้วก็มีคลินิกของตัวเองแมนดารินคลินิกอยู่พระรามสองแล้วก็ทำที่โรงพยาบาลนครธนอยู่ใกล้ๆสมุทรสาครเส้นพระรามสองเหมือนกันก็คืออยู่แถวบ้าน
ครับผม อ่า ครับผม
ค่ะแต่ตอนอยู่เมืองจีนเนี่ยทำงานมาปีหนึ่ง
อืม
โรงพยาบาลรัฐบาลญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่น
อ๋อก็เป็นแบบเหมือนกับว่าไปทำงานที่นู่น
ใช่ค่ะก็ฝึกงานเสร็จแล้วก็ทำงานเป็นแพทย์ที่นู่นปีหนึ่งก่อนกลับมานะคะ
นะครับเป็นแพทย์ อืมครับผมได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหมอออมนะครับได้ให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของยาสมุนไพรจีนนะครับนะอาจจะแบบว่าเอาตั้งแต่ ต้นตำนานเลยครับนะว่าทำไมต้องเป็นแพทย์แผนจีน
อ่า
นะครับ
ก็ยาจีนกับ แพทย์แผนจีนเนี่ยต้องคู่กันก็คือมีคนป่วยก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องมีคนรักษา
อืม
ก็ต้องหาวิธีการรักษา
ครับ
นะคะก็คือถ้าจะมาศาสตร์จีนเนี่ยพอป่วยแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ธรรมชาติในการบำบัดดูแล เมืองจีนแล้วก็ประวัติการแพทย์จีนนะคะเป็นมาเนี่ย5,000 ปี ศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยเป็นหนึ่งในห้านะคะที่เมืองจีนเนี่ยมี5สิ่งมหัศจรรย์ก็คือเป็นการคิดค้นแล้วทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะคะสิ่งพิมพ์แล้วก็แพทย์จีน
อืม
เข็มทิศนะกระดาษ เราจะมาดูว่าแพทย์จีนเนี่ย
อ๋อแสดงว่าคือยาแพทย์แผนจีนนี่คือ1ใน5สุดยอดนะของเมืองจีน
ห้าสุดยอดของเมืองจีนใช่ค่ะ
นะครับของเมืองจีนก็เขาจะแบบว่ายอมรับเลย
ยอมรับเลยแล้วก็คือทั่วโลกก็ยอมรับ
นะครับ ทั่วโลกก็ยอมรับอืม
ค่ะแล้วก็ทำกระสุนดินปืนด้วย
ครับผมนะก็เห็นว่าคือเรื่องของแพทย์แผนจีนเนี่ยก็คือว่าคุณหมอออมนะครับได้บอกว่าจริงๆเมืองจีนนี่มี5อย่าง
มีห้าอย่าง
นะครับที่แบบทั่วโลกบอกว่านี่คือสุดยอดเลยนะครับเป็นเหมือนกับว่า
ใช
ขอ่งที่ดีที่สุดนะทั่วโลกนะเมืองจีนมี5สิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ
ค่ะ ค่ะ การแพทย์เข็มทิศการผลิตกระดาษการพิมพ์
การผลิตกระดาษ การพิมพ์
กระสุนดินปืนซึ่งทุกวันนี้ยังใช้อยู่ก็คือ
อ่า ยังใช้อยู่
กำเนิดที่เมืองจีนนะคะ
ครับผมนะครับแล้วก็หลักการแพทย์แผนจีนนี่ครับคุณหมอออมคือเขามีการหลักในการวินิจฉัยยังไงอะครับ
เวลาที่ไปหาหมอจีนไม่ทราบมีใครเคยไปบ้างไหมคะจะถูกพระแมะเคยได้ยินไหมคะจับชีพจรหลายท่านก็สงสัยเนาะ
มีไหมครับ อ่า เคยได้ยิน เรื่องแมะ การแมะเป็นยังไงครับคุณหมอออมช่วยอธิบายหน่อย
ว่า การแมะเป็นยังไงแล้วทำไมจับตรงนี้แล้วมันรู้ได้ยังไงนะคะ
เออ
ก็คือเราจะมาพูดถึงว่า
ทำไมจับตรงมือใช่ไหมครับ
คำว่าแมะภาษาไทยที่พูดเนี่ยแมะเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเป็นไม้ซึ่งแปลว่าชีพจรนะคะ
อืม
เป็นกิริยาที่คุ้นเคยคือพระแมะคือที่นู่นเรียกว่าป่าไม้ ป่าไม้เนี่ยแปลว่าตรวจชีพจร หมอจีนเนี่ยจะทำการพระแมะด้วยการวางนิ้วมือ3นิ้วที่เราเห็นตามรูปเนี่ยนะคะตรงเส้นเลือดแถวข้อมือฝั่งหัวแม่โป้งเป็นจุดเดียวกับแพทย์แผนปัจจุบันที่นับครั้งชีพจรถามว่าทำไมต้องเลือกจุดนี้เพราะจุดนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของเส้นลมปราณปอด ปอดนั้นได้พลังงานมาจากกระเพาะอาหาร
อืม
ก็คืออาหารที่เราทานกินข้าวดีดูดซึมดีเนี่ยลมปราณปอดก็จะต้องสะท้อนพลังกายออกมา ว่าเราอะแข็งแรงชีพจรจะต้องมีพลัง
อืม
ถ้ามาถึงว่าจับคนป่วยเราจะแยกยังไง
อืมครับ
แยกยังไงชีพจรเนี่ย
ดูยังไงครับคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละจุด
ค่ะ ดู 3จุดนะคะก็คือชีพจรที่จับเนี่ยมีแรงหรือไม่มีแรง
ครับ
ถ้ามีแรงเราจะบอกถึงพลังงานเนี่ยที่มีลมปราณและเลือดในร่างกายเนี่ยสมบูรณ์ดี นะคะ
อืม
ชีพจรวิ่งเร็วหรือช้า พอจับไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นความร้อนหรือความเย็นในร่างกายเนี่ยที่มีมากกว่า
ครับ
นะคะแล้วก็ชีพจรลอยหรือจมคือเราต้องจับลึกกดลึกมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่ จะสะท้อนออกมาว่าเรามีโรคที่เป็นเรื้อรังหรือว่าเป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นสมมติเพิ่งเป็นหวัด 2-3 วันเนี่ยชีพจรจะอยู่จับผิวๆก็รู้สึกแล้ว
อื
อย่างนี้นะคะ
ม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยจุดหลักก็คือให้ความสัมพันธ์ของสุขภาพเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว
อืมเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือการวินิจฉัยหลักของเขา
วินิจฉัยหลักค่ะ
นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยคงจะไม่มีแบบเครื่องมาสแกน
ไม่มีเครื่องมาสแกนก็คือสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
5,000 กว่าปี
5,000 กว่าปีใช่ไหมครับเขาก็ใช้การแมะชีพจร
ค่ะเราก็จะจับดูว่า จับชีพจรซึ่งการเป็นไข้จับตัวดูว่าร้อนรุ่มๆหรือว่า
อืม ครับ
สมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเราจะแยกไม่ออกเราไปจับร่างกายเขาอาจจะไม่รู้ว่านี่เขาเป็นไข้จริงหรือเปล่าเขาป่วยจริงหรือเปล่านึกออกไหมคะสมมุติหน้าหนาวเราจับเขาก็ต้องตัวเย็นอยู่แล้วแต่จริงๆเขาเป็นไข้ลึกๆทีนี้เนี่ยเราจะใช้จุด
อ๋ออืม อืมครับ แสดงว่าชีพจรนี้ไม่โกหก
ในการเลือก ชีพจรไม่โกหก
ใช่ไหมจับปุ๊บเนี่ยก็คือรู้เลย
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆมีอีกหลายอย่างก็คือดูสีหน้า
อืม ครับ อืม
ดูริมฝีปากแห้งหรือไม่แห้งเป็นยังไงดูสีหน้าดูสีผิว
ดูริมฝีปากเป็นไง อืม ครับ
แต่สมัยนี้เนี่ยทำศัลยกรรมก็มี
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูยาก
ครับ
เราก็จะจับชีพจรเนี่ยก็คือแน่นอนชัวร์ค่ะ
แน่นอนที่สุด จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าการตรวจชีพจรเนี่ยก็สามารถบอกอาการเนี่ย
ได
ได้อ้ย่างชัดเจนเลย
ทีนี้หลายท่านก็ไม่สะดวกหรือว่าอาจจะไม่ได้เจอหมอจีนทุกวันเนาะ
ครับ
สังเกตตัวเองยังไง
เป็นยังไงครับคุณหมอแนะนำดีกว่าครับ
นะคะในเมื่อ เราจะใช้ยากับตัวเองสมุนไพรเนี่ยปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ววิธีตรวจสอบร่างกายของตัวเองนะคะให้สังเกตภายใน1เดือน
อืม ครับผม
1 เดือนที่ผ่านมาร่างกายเรามี4อย่าง4สภาวะที่เปลี่ยนไปก็คือเราเริ่มดูได้ว่า1ร่างกายมีสภาวะร้อนถ้าเราเป็นคนที่ปากแห้งง่ายหน้าแดงร้อนในง่ายปัสสาวะน้อยสีเข้ม
ครับ อืม
อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดท้องผูกประจำเดือนมาเร็วผิดปกติ ตัวนี้จะเรียกว่าร่างกายเนี่ยมีสภาวะร้อน
ใครเป็นมั่งครับข้อที่หนึ่งขอมือหน่อยฮะหงุดหงิดง่ายครับ
นะคะ มีหลายท่านนะ
ร้อนง่ายนะฮะช่วงนี้คอมมิชชั่นไม่ค่อยเข้า
เราก็จะ
<laughs> นะเครียดนะครับโอเคสภาวะแรก
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูนะครับโอเค
ตอนนี้เป็นสภาวะแรกคือสภาวะร้อนลองเก็บไว้ในใจบางคนเป็น4สภาวะ ใน 1 เดือน
ในคนเดียวเนี่ยครับ
ค่ะ
โอ
ก็ต้องดูว่าเป็นเพราะอะไร
้ โอเคครับ
ต่อมาก็คือเคล็ดลับในการปรับ นะคะ
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอเอาไมค์นี้
ฮัลโหลค่ะ เราจะเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์เย็น
โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ เราจะเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์เย็นหรือค่อนข้างเย็นเช่นหวงเหลียนหวงฉีจือหมู่หลงตาลเฉาถ้าพูดภาษาจีนอาจจะไม่แน่ใจไม่ทราบก็คืออาหารทะเล จือหมูก็จะเป็นตัวหอยนางรม ซึ่งหลายตัวเนี่ย
อืม
ที่หมอพูดเนี่ยจะเป็นสรรพคุณที่มีอยู่ในตัวยาที่นี่นะคะ
เพราะฉะนั้นสภาวะร้อนก็ต้องกินอะไรที่เย็นๆ
ใช่
อ่านะครับ
ใช่ค่ะ ต่อมาร่างกายบางท่านที่มีภาวะเย็นคือยังไง ขี้หนาวอยู่ในแอร์ก็หนาวง่ายมือเท้าเย็นง่ายชอบของร้อนชอบดื่มน้ำอุ่นปัสสาวะบ่อยและมีสีใส
อืม
ใบหน้าและริมฝีปากสีซีดนะคะอารมณ์หดหู่ง่ายเศร้าง่ายฟังเพลงก็เศร้าอะไรเงี้ยนะคะประจำเดือนมาช้าท้องเสียบ่อย
<chuckles> อ่า
ตัวนี้เนี่ยเป็นเข้าข่ายว่ามีสภาวะร่างกายที่ค่อนข้างเย็น
เย็น
ทีนี้เราก็ต้องเคล็ดลับในการปรับสมดุลก็คือเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์อุ่นหรือค่อนข้างร้อนนะคะ
อื
เช่นเผาฝูจือกันเจียงโลกุ้ยซึ่งก็มีอยู่ในตัวยากันเจียงนี่คือขิงค่ะขิงเราก็ทราบว่าร้อนและอุ่นนะคะ
ม อืมครับ เพราะฉะนั้น
โลกุ้ยก็จะคืออบเชยที่มี
ใครมีสภาวะนี้นะซินแปะฮ้อเลยครับ จัดไปเลยนะฮะ
ใช่ <laughs>
<chuckles> ข้อ3ครับสภาวะที่3ครับ
สภาวะที่สาม
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> สภาวะที่สามนะคะภาวะแก่ง ภาวะแก่งเป็นยังไง เป็นมีเหงื่อออกมากพูดจาเสียงดังพลังงานเยอะ
โอ้
กลางคืนนอนหลับไม่ค่อยสนิทกระสับกระส่ายง่ายนะคะท้องก็ผูกท้องก็อืดอารมณ์แปรปรวน
อื
นะคะตัวนี้คือภาวะแกร่ง
ม
ซึ่งก็คือเรารู้สึกว่าพลังงานเราเยอะเหลือเฟือรู้สึกอึดอัด
อืม
นะคะตัวนี้เคล็ดลับในการปรับสมดุลเนี่ยเดี๋ยวหมอต้องพูดก่อนว่าร่างกายแกร่งเนี่ยมักจะเก็บความร้อนและพิษง่าย นะคะ
อ๋อ
สังเกตได้ว่าบางท่านก็ทานพิษเข้าไปเองดื่มสุรา
ครับ
สูบบุหรี่ตัวนี้นี่จะเกิดภาวะแก่งได้ง่ายเพราะว่าเรารับสารพิษเข้าไปเยอะแล้วมันจะกักเก็บเข้าไปเป็นความร้อนนะคะคนรับประทานยาที่มีฤทธิ์ในการขับพิษหรือค่อนข้างเย็นอย่างป้อเหอตัวนี้คือใบเปปเปอร์มินต์นะคะอีอี้เหรินนี่คือตัวเขาเรียกว่าลูกเดือยนะคะ
อืม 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 อ๋อ
สังเซินก็คือมีตัวยาอยู่ในนี้
อาอยู่ในนี้นะครับ
โสมทั้งหลายนะคะ
ปลาซินสุยแล้วก็ซินแปะฮ้ออีกแล้วครับ
ภาวะร่างกายที่สี่สุดท้ายนี้ที่เราจะสังเกตดูคือภาวะร่างกายพร่อง
<chuckles>
ตัวเนี้ยตัวพร่องเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นกันแล้วก็เลิกและจำเป็นจะต้องใช้ยานะคะ
อืม ครับ
พลังงาน ร่างกายเนี่ยพร่องเนี่ยจะมีหลายประเภทหนึ่งคือม้ามและปอดพร่อง
ม้ามและปอดพอง
นะคะ อาการแสดงคืออะไรวิงเวียนศีรษะเหงื่อออกง่ายอ่อนเพลียแขนขาไม่มีแรงเสียงพูดเบาไม่มีกำลัง ไม่ชอบเคลื่อนไหวคือชอบอยู่เฉยๆเบื่ออาหารท้องอืดง่ายเหมือนคนแก่
อืม อืมครับค่อยๆเดินทำอะไรก็เอื่อย
ที่ไม่อยากจะลุกไปไหน นะคะ ใช่ปรับสมดุลก็คือทานยาที่เสริมพลังงานปอดกับม้ามนะคะเหรินเซินก็คือโสมคนตังเซินก็มีอยู่ใน
ๆอา มีอยู่ปลาซินสุยครับปลาซินสุย
พาสิน ใช่ค่ะ ต้าเจ้าก็คือลูกพรุนไปจู สองก็ พลังงานหยินพอก พลังงานหยินหยางพองนะคะ ก็คือเกิดจากโรคเรื้อรังนะคะ ถูกผลาญอยู่ตลอดเวลาก็คือเหมือนเคสคุณผู้หญิงเมื่อกี้ที่ขึ้นมา
อ่าครับผม
เขาจะถูกพลังงานถูกแผดเผาตลอดเวลาเลย ผิวแห้งสังเกตตัวเองดูนะคะ อุ้งมืออุ้งเท้าหน้าอกร้อนมีเหงื่อออก ปากแห้งคอแห้งง่ายหน้าแดง ท้องผูกวิงเวียนศีรษะและตาลายเห็นไหมคะ
อืม
จะวูบเป็นลมง่ายนะคะ
อืมแสดงว่าอันนี้คือหยินพ่อง
การปรับสมดุลใช่ค่ะปรับสมดุลก็คือรับประทานยาที่มีฤทธิ์เสริมพลังงานหยินซาเซินก็มีอยู่
ครับ
นะคะ
มีอยู่นะครับ
ไปเฮ้อไม่เหมือนตรง
ไปเหอะ มีอยู่
คือเราเอายาเอาตัวยาเนี่ยมาจัดมาพูดนะคะ พูดไปเลยทีเดียวก็คือพอจะทราบดีว่า มีครอบคลุมอยู่ ต่อมาพลังงานหยางพ่องหยินกับหยางเนี่ยหมอต้องอธิบายนิดนึงว่า หยินคือสีขาว เปรียบเสมือน ความเย็น นะคะ
ครับ
หยางคือสีดำเปรียบเสมือนความร้อน
อืม
มาพูดว่าหยางพ่องคำว่าหยางพ่องคือสีดำพ่องคือสีดำหายไปแปลว่าอะไรแปลว่าสีขาวมันเข้ามาครอบงำมากกว่า
พ่อง
เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องเย็นขึ้น
อืม
นะคะเป็นแบบนี้
ครับ
ก็จะมีภาวะคือแขนขาเย็นกลัวหนาวพูดจาไม่มีเสียงเริ่มเสียงหายไปแล้วนะคะ ท้องก็เสียง่ายปัสสาวะบ่อยชอบนอน ปวดเมื่อยเอวและขา เดินเคลื่อนไหวไร้เรี่ยวแรงนะคะ
อืม
การปรับสมดุลก็คือรับประทานยาที่มีฤทธิ์เสริมพลังงานหยาง ก็คือโลกุ้ย ตู้จ้ง ลู่หยง ตัวนี้เป็นเขากว้าง เป็นอบเชย เป็นแบบนี้นะ
อืมอบเชยมีครับมีอบเชย
มีค่ะ
ครับอันนี้มีอบเชย ครับปลาเซนสุยครับ
นี่เรามาพูดถึงว่า
<laughs>
พอการใช้ยาเนี่ยเราจะต้องควบคู่กับการที่อวัยวะทั้งหมดเลย 3 อย่างนี้เนี่ยเปรียบเสมือนตัวยา 3 ตัวนี้นะคะ
โอ้เป็นยังไงครับคุณหมอขยายความครับ
เป็นยังไงตัวนี้เปรียบเหมือนว่าเราได้ดู อวัยวะตันทั้ง 5 คำว่าอวัยวะตันคืออะไร อวัยวะที่มีรูปร่างแน่นอน สะสมสารจำเป็นในร่างกาย
อืม
อวัยวะที่มีหน้าที่เฉพาะแตกต่างกันแต่ทำงานเชื่อมโยงกัน นะคะ
อืม
หัวใจ ม้าม ไต ตับ ปอด คุ้นๆไหมคะว่าตัวไหน
โอ้คุ้นไหมครับ นะฮะดูตัวไหนครับ ดูแลอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือ
โอ้โห
ดูแลอวัยวะตันทั้ง 5 เลยนะคะ โดยตรง ต่อมาหมอพูดว่าอวัยวะกวงทั้ง
โดยตรงเลย
6 คืออะไร มีลักษณะเป็นโพรงกวง มีหน้าที่รับน้ำและสารอาหาร ย่อยดูดซึมและขับถ่ายของเสีย
อ่า
ก็คืออะไรกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ถุงน้ำดี ซันเจียว เห็นไหมคะ มันจะเป็นท่อ เป็นสิ่งที่พออาหารลงไปแล้วก็มีการขับเคลื่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ย
อืม
เหมือนกับอะไร เหมือนกับเป็นการดูแลเลือดนะคะ
อ๋อการไหลเวียนนะ
ขับถ่ายของเสีย
อื
ค่ะ
ม
ตัวนี้เนี่ย ก็เหมือนกับตัว
สินแปะหอ
ซินปาซินแปะหอใช่ซินแปะหอค่ะ
โอ อาละครับ
อวัยวะกวงพิเศษ
สองตัวแล้วนะครับ
กวงพิเศษคืออะไรเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างมิดชิด อยู่ลึกหลืบซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งสะสมสารจำเป็นเหมือนอวัยวะตันแต่ใช้เมื่อยามฉุกเฉิน
อื
ก็คือต้องมีเก็บไว้สำรองก่อนถ้าอวัยวะข้างบนเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะต้องดึงพวกนี้ขึ้นมาใช้
ม อื
นะคะเหมือน
มเรียกว่าอวัยวะกวงพิเศษ
เรียกว่ามีสมองไขกระดูกกระดูกเส้นเลือดถุงน้ำดีแล้วก็มดลูกตัวนี้เหมือนตัวยาอะไรคะ
สินแปะหอ
พระรามเก้า
อ๋อยาเม็ดตาพระรามเก้าครับ
คุณผู้หญิงถูก
อ่า โอ้เพราะฉะนั้นครบเลยนะครับ
เพราะใช่ค่ะถ้าไปเปิดตามเน็ตหรือว่าไป
สามตัว
หาที่หนังสือแพทย์ที่ไหนก็ตามเนี่ย มีครบก็คือตรงนี้เลย
นี่คือหลักการเลยครับของอวัยวะภายใน
นี่คือหลักการเลย ก็เลยเข้าใจว่าที่นี่ทำยามาเพื่อครบดูแล ทุกอวัยวะเลยนะคะโอเค
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้นะฮะสุดยอดนะครับ ตบมือให้พระรามเก้าหน่อยครับอืม
ทีนี้เรามาดูหลักๆนะคะหัวใจเนี่ยก็จะพูดถึงเส้นเลือดด้วยเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่ดูแลหัวใจเนี่ยก็จะดูแลระบบหลอดเลือด
ครับ
นะคะระบบลิ้นก็คือการพูด
อืม การพูด
ใช่การพูดนะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ที่หน้าคืออยากสวยที่หน้าก็ต้องบำรุงหัวใจให้ดี
อ่า เพราะฉะนั้นอยากสวยหัวใจต้องดูแลให้ดี
นะคะ ใช่ค่ะ
อืมปลาซินสุย
ปอดก็คือผิวหนัง ปอดนะคะ ก็จะรวมถึงผิวหนังเปิดทวารที่จมูกก็คือระบบหายใจหอบหืดเอยนะคะที่เป็นกันนะคะก็
ครับ
มาจากตัวปอด
อ่า
ความสมบูรณ์ดูที่ขน
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากบำรุงผิวหนังให้ผิวสวยผิวขาวผิวเต่งตึงก็ต้องบำรุงปอดให้ดีนะคะ
้ อื ม
ม้ามก็มาคู่กับกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่บำรุงกันอยู่ม้ามกับกล้ามเนื้อแล้วก็
ครับ
มาโชว์อยู่ที่ริมฝีปาก
ที่ริมฝีปากอืม
ใช่ถ้าริมฝีปากซีดดำแห้งแปลว่าน้ำม้ามไม่ค่อยดีละ
แห้งแตกอะไรพวกนี้แสดงว่าม้ามไม่ดี เอาละ
นะคะ น้ำไม่ค่อยดีก็คือต้องบำรุงที่ม้ามแล้วก็คือเรื่องระบบน้ำเป็นส่วนใหญ่
ครับ อื ม
ค่ะ
ตับ
ตับก็เป็นเรื่องเส้นเอ็น ปวดเมื่อยง่ายหรือว่าเส้นเอ็น ติดขัดนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเป็นเรื่องตับนะคะแล้วก็ตาบางท่านสายตาเริ่มไปก่อนละ
อืม ครับ อืมตายาวตาสั้น
ตาเล็บนะคะให้ทำไมตาเล็บแห้งอะไรอย่างนี้ก็จะมาจากเรื่องตับเราก็จะต้องมา
โอ้
บำรุงที่ตัวตับ
เพราะฉะนั้นต้องดูเล็บครับถ้าเล็บท่านไม่ค่อยสวยนะ นะซีดๆแตกๆอะไรอย่างนี้นะครับตับไม่ดี
ค่ะ ต่อไปเรื่องไต
อืม
ใช้ได้ค่ะ
ดีครับ
<laughs> ยังสวยอยู่นะคะ
โอ้ ไอยังสวยฮะ
ส่วนเรื่องไต ก็จะมาควบคุมดูแลกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กระดูกเปราะหักง่ายหรือว่า
ครับ
ต้องผู้ใหญ่นะคะ ก็คือสารไตเนี่ยเริ่มถดถอยอายุมากขึ้นละ 50-60 เนี่ยต้องระวังเรื่องกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้ต้องมียาบำรุงไตเวลาเราไปหาหมอจีน บางท่านเนี่ยทำไมต้องบำรุงไต บำรุงไตเพราะเราได้กระดูก
อืม
พออายุมากแล้วกระดูกเราสำคัญนะคะ แล้วก็หูใครหู
หูไม่ค่อยได้ยินครับยกมือหน่อยฮะ
<laughs> นะคะก็
<laughs> หูตึง
เส้นผมมันมาคู่กันแปลว่าอะไร
อ่า
ไตถ้าไตใครเริ่มถดถอยเริ่มพองขึ้นมาปุ๊บกระดูกเริ่มเสื่อม หูเริ่มไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยิน
ผมก็เริ่มหงอก
โอ้หลายคนแล้วครับ
<laughs> อันนั้นแสดงว่าต้องดูแลเรื่อง
<laughs> ข้างหลังครับ
ไตนะคะ
ดูแลเรื่องไตอ๋อนะนี่คือ
ใช่